สวัสดีครับนักเรียนอนุบาลมหาวิทยายนทุกคนครับ
อีขนาดมาเลย
ตอนนี้
เบาน้ำขนาดมา
ผม สวัสดีครับ ถึงเวลาที่จะ
หายแล้ว หายแล้ว
ออกหนีจากพวกเธอแล้วเพราะว่าครบอายุราชการแล้วนะครับ
หันหน้ามาทางนี้แน่ เออหันหน้ามาหาได้ไงทางนี้
ครบอายุราชการแล้วทุกท่าน
ใครหายเป็นหมา
ใช่ว่า จะอยู่ท่านก็ไม่ให้อยู่หรอก นะ มีแต่ความที่ว่าคิดถึงพวกเธอเรียนดีกีฬาเด่นนะลูก ที่จะทำให้เราก้าวหน้า มีความสุขในบั้นปลายชีวิตของเราเชื่อคุณครูเชื่อพ่อแม่ทำให้พ่อแม่มีความอบอุ่นที่เราจะจบป.6 ลงไปจากที่นี่นะครับ ทีนี้ให้นักเรียนทุกคนจงมีแต่ความสุขความเจริญด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับผม
ไปได้
อันนี้คือนักการนะครับ แล้วก็แต่ละอาจารย์แต่ละท่านที่นี่ก็จะมีวันนี้เหมือนกันนะครับ ในช่วงนี้นะครับนักเรียนนะครับก็คงจะออกมา แสดงความรักนะครับ ความกตัญญูแสดงความรู้สึกที่มีต่อนักการคนเก่งของเรานะครับ ท่านก็ทำงานหนักมาตลอดชีวิตของท่านนะครับ ก็คงถึงช่วงเวลาที่จะต้องพักผ่อนอยู่กับบ้านนะครับ ไปท่องเที่ยวอ่ะตัวแทนแต่ละห้องเดี๋ยวเป็นห้องเนาะ
ประธานก่อนไหมประธานนักเรียนก่อนไหม
ไปเตรียมเดี๋ยวไหมล่ะ
ประธานนักเรียนกล่าวไหมให้เข้ามากล่าวเลยสดๆเลยก็ได้
อากาศในดอก
ประธานหาไม่เจอใช่ไหม
ตามสบาย
เอามอบของที่ระลึกดีกว่าเนาะเพราะว่าเอาแต่ละห้องแล้วก็เดินขึ้นห้องนะอ่ะป.1 มาเลยลูกเชิญป.1 มีไหมครับใครมีของใครมีดอกไม้มามอบให้ตาสงลงมาเลยลูกเดินมาแล้วก็อ้อมเลยนะลูกนะ เราจะได้เข้าห้องนะลูกนะมาอำลาท่านนะครับ ทุกคนเลยนะครับออกมาเลยลูกออกมานะครับ ตาสงก็จะเป็นปูชนียบุคคลของเราคนหนึ่งนะครับ ที่อยู่กับเรานะครับมอบเลยลูกมอบมีอะไรมอบเลยก็สวัสดีด้วยนะคะเพราะว่ามาเปิดประตูห้องมาทำงานอะไรต่างๆ ให้โรงเรียนของเรานะครับ ให้เด็กๆนะครับอู้น่ารักมากเลยนะครับ เก่งมากเลยนะครับ อาจจะไม่เห็นตาส่งมาเปิดโรงเรียนให้เราแล้วนะครับ ตั้งแต่เดือนหน้าเป็นต้นไปนะครับ โอ้น่ารักมากเลยนะครับ ก็เตรียมพร้อมนะครับ เพื่อตาส่งนะครับ ก็จะอยู่กับเราอีก 2-3 วันนะครับทำงานแล้วก็หลังจากนั้นก็คงจะ เตรียมพักผ่อนนะครับ น่ารักมากเด็กๆของเรานะครับ ก็เหมือนญาติผู้ใหญ่ของเราท่านหนึ่งเนาะ เพราะว่าท่านก็อายุเยอะแล้วนะครับ
ไหว้แล้วก็ขอบคุณด้วยขอบคุณ
โอ้เก่งมากเลย
ขอบคุณครับเดี๋ยวลูกดอกไม้ไปไหนแฟบ
แล้วใครจะมาเปิดประตูให้พวกเรานะตอนเช้ามีไหม
ไหว้แล้วก็ขอบคุณด้วยลูก คุณครูหนุ่ยจะมาเปิด
อาคารป.2 เอ๊ะใครจะมาเปิดประตูเนาะ ระวังลูกเก่งจังเลย
ครับไปลูกไป
เป็นภาพประทับใจอีกภาพหนึ่งนะครับสำหรับเด็กๆของเรานะครับ ที่อำลาตาสงนะครับ
เออยังไงติ๊ก
คุณตาประสงค์นะครับ
เที่ยงเลยมาตั้งรถ
นะครับเด็กๆก็ แสดงความรู้สึกเนาะมีอะไรเขาก็เอาถือติดไม้ติดมือมาฝากตาสง
มันถามว่าฮะ ถามอ้าวเรื่องนั้นค่อยไปเลยเจ
มีดอกกุหลาบด้วยนะครับน่ารักมาก
มาไหน แม่
ฮะ
มาไหน
มันว่างานเดียวมีจักโตก็เลยว่า20ครับครับว่าซั่น
บอกมันไปละว่าให้มา
ต่อไปอย่าบนอาทิตย์นี้ห้ามใช้ตาส่งทำงานนะเด็กๆให้ตาส่งพักผ่อนเยอะๆนะครับ
บอกให้มาตีตะเกียง
โอ้มีนมด้วยเก่งมากเลยโอ้มีของขวัญมาฝากตาส่งด้วยนะครับ
ครับ อ้าวสวัสดี สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ
ก็มีมาลัยพวงน้อยนะครับ จากเด็กๆของเรานะครับ มาฝากตาสงนะครับ
ครับ ไปเรียนลูกแล้ว ครับ ครับ
เห็นตาสงอยู่